ทำงานบ้าน ร้านอาหาร เป็นเบิด
โอ้ย ดีแล้ว
เออ
อยู่เมืองคำม่วน เอ้ย บ้านคำม่วนติ
แขวงคำม่วน เมืองหนองบก
เมืองหนองบก
แขวงคำม่วนนี่มันจะเป็นเมืองใหญ่
นี่แหละ
แบบชุมแพกับอันนี่แหละ เป็นแวะกับขอนแก่นนี่แหละ
อ๋อ อยู่ห่างกันสิ
เออ มันห่างกันนี่แหละ
ลูกสาวไปไสล่ะลูกสาว
ลูกสาวมันอยู่บ้าน มันโทรมาหาลูกมันอยู่บ้าน
อยู่ลาวพุ้นติ
อยู่ลาว
บ้านหนองคำม่วน สาวลาวมีแต่คนงามๆ เด้อสาวลาว มักเพิ่นใส่ผ้าถุงอะย่า เห็นเบิ่งมักเพิ่นใส่ผ้าถุงงามกันจังใส่ผ้าถุงเต้น มาขายหอยถุงละ 20 บาท พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พายเซ
หนูน่ะขายของหนูเฮ็ดน้อยบ่เป็นหนูน่ะ
ย้านเขาบ่อิ่ม
เพราะว่าบ่แม่นว่าหนู หนูตั้งเฮ็ดหยังกะอย่า หนูบ่เคยเฮ็ดน้อย อยู่บ้านหนูคือกัน หมู่เขาได้ไปขายนำกัน ของคนอื่นบ่เบิดเด้อ ของหนูนี่เบิด เพราะว่าหนูคิดใช่ว่า เออ เพิ่นหาเงิน เพิ่นสิหาเงินมาซื้อของตัวได้
แม่นอยู่ เฮาคิดเห็นคุณค่าทั้งสองฝั่งเนาะ
เพิ่นซื้อเพิ่นก็อยากกินอิ่มคือเฮา
คือย่า
ที่ได้หนู
ย่าคือจังซั่น
ย่าอุ้มยังว่า
โอ้ย สะออน เออ เพิ่นอยากได้อีกใหม่อยู่
ป้าไผอัน
กินบ่หมด ย้านกินบ่หมด
อันไผเจ้าคือเฮ็ดหลายแท้ เอา ข้อยก็เฮ็ดสมเงินเจ้าหั่นแหล้วว่ะ ก็ว่าสิละเมื่อวานนี้ อ๋อ คันเจ้าเฮ็ดไปนี่ เจ้าบ่ต้องไปตลาดเด้อ มาเลาะบ้านก็เบิดละ <laughs> เมื่อวานนี้
ของแซ่บเนาะ นึ่งใส่ใบผักอีตู่ ใส่ตะไคร้ ใส่ใบมะกรูด โอ้โห แมงระงำก็มี
อันนี้เขาเอิ้นแมงเหนียวได้อยู่บ้าน
แมงเหมี่ยว
เออ แมงเหมี่ยว
ตำแจ่วก็แซ่บเด้นี่
เออ <laughs> นั่นแหละมันติดไปกับหอย เมื่อนั้นหนูไปขายก็ว่าแมงระงำ เอ้า แมงระงำอยู่ไส แมงเหนียวเด้นี่
<laughs>
แมงระงำมันนี่โตยาวกว่านี้ เบิ่งนี่ แต่ว่าตำ
ซื้อหอยนำสาวลาว สาวลาวมาอยู่บ้านนี่โดนแล้ว แต่ที่ว่าพี่น้องทั้งพุ้นเห็น อ้าว มันไปอยู่พุ้นเถิงหมดที่ว่าเด้
น้องหนูอยู่จันทบุรีเบิด